ตำรวจเยอรมันใช้ Porsche ตำรวจไทยใช้อะไรดีคะ เอฟ ซี สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า อีกครั้งหนึ่งค่ะ Luxury Fashion and Travel YouTuber ที่มั่นโหนกที่สุดใน สาม โลก รีวิวแบบจริงใจ โดยไม่สนหีสนแตดใดๆ ทางสิ้นค่ะ ได้มีโอกาสมาเที่ยวที่เมืองสตุตการ์ดประเทศเยอรมนีนะครับ ก็เลยพาเพื่อนๆ มาเที่ยวเป็น museum ของบริษัท Porsche นะครับ รถ Luxury ที่มีความเก๋ที่สุดในโลกแห่งหนึ่งนะครับ Porsche ถูกก่อตั้งในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ โดยคุณเฟอร์ดินานด์ Porsche นะ Museum จะมีความ luxu มีความปัง มีความเก๋ มีความทันสมัยขนาดไหน ตามไปดูกันเลย
ก็เลยเดี๋ยวจะนั่งรถไฟนะครับ S-Bahn จากสถานี Main Train Station หรือ Hauptbahnhof นะครับ นั่งสายเดียวเลยประมาณ สิบ นาทีเองไปที่สถานีนอยเวิร์ธ
พอดีต้องรอรถไฟประมาณ สิบห้า นาทีนะครับเดี๋ยวพาชมสถานีรถไฟจริงๆเนี่ยมันเป็นสถานีรถไฟที่เขาแบบว่า proud ในการสร้างมากเลยนะครับ ใช้โซลาร์เซลล์แต่ว่าตอนนี้มัน under construction อยู่ก็คือดูดิ เอฟ ซี ดูดิ เอฟไปดูแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ plan ในการสร้างอ่ะมันดูแบบถ้าสร้างเสร็จมันจะเป็นสถานีรถไฟที่สวยแล้วก็ไฮโซอลังการมากแต่ตอนสภาพตอนนี้ก็คือมึนงงมาก
ให้ความรู้กับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเยอรมันนิดนึงแล้วกันนะครับยอม่ามันเป็นแบบเหมือน coffee chain brand ที่จะมีตาม main train station ราคาจะถูกมาก แต่ก่อนเนี้ย กาแฟแก้วละบาทเอ่อหนึ่งยูโรเองแต่ตอนนี้ขึ้นมาหนึ่งยูโรหกสิบแล้ว แล้วก็มี Currywurst คือละค่อนข้างจะถูกอาหารก็คือรสชาติพอทานได้กาแฟก็คือพอทานได้ราคาถูกอ่ะพูดง่ายๆเออแล้วก็มีร้านเบเกอรี่ที่เอชอบนะครับจะเป็นร้านนี้เลยคนบักมันจะเป็น chain ที่มาจากฝรั่งเศส ซึ่งพวกครัวซองพวกแบบแอปเปิลครัวซองอะไรพวกเนี้ยจะร้านเนี้ยจะอร่อยสุดในรถสถานีรถไฟเนาะใครอยากกินพิซซ่านะที่แบบพอกินแล้วแบบเออพออิ่มอะไรเงี้ยบายี่ห้อนี้นะครับดิชพอกินได้ตอนที่เอสมาอยู่เยอรมันแรกๆก็ อืม ประหยัดเนาะก็กินยี่ห้อนี้บ่อยเหมือนกัน พอพอทานได้ให้เขาอุ่นให้ได้นะครับ
นั่ง เอส หก นะครับ ไปลงที่นอยเวิร์ดเฮาส์เลย มันจะเป็นสถานีของ Porsche Museum เลยนะครับ ก็ขึ้นที่แพลตฟอร์มหนึ่งนะจ๊ะ
จะเขียนว่า Porsche Platz ข้างหน้าด้วยนะครับ คือแบบว่าลงมาปุ๊บก็เห็นเลยอะตึกอลังการมาก
นี่ข้างหน้า museum นะ ก็มี Porsche ให้เช่าเลยนะคะ เอาสีไหนดีตายละ เขารู้ได้ไงว่าเอชชอบสีเขียวกับสีเหลืองเนี่ย อีดอกดูดิเอจะบอก
สี่
trick นิดนึงนะ ปกติค่าเข้าเนี่ย มันคนละ สิบ ยูโรใช่ไหมแต่ว่าเขาถามเอสเทียคำถามอะไรเยอะแยะมากมากมายเขาถามว่าเป็นสมาชิก อาร์ ดี เอฟ เอ ไหมเป็นสมาชิกนู่นเป็นสมาชิกของแบงก์นี้ไหมเป็น Porsche Club หรือเปล่าเอสก็ถามทำไมวะเอสก็บอกว่าเปล่าแต่ว่านั่งรถไฟมาเขาบอกอ๋อถ้าชูอยู่นั่งรถไฟมาคือมันจะมี possibility ที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ discount เอ็ดก็จ่ายไปแค่คนละ ห้า ยูโร คือลดจาก สิบ ยูโรไป ห้า ยูโร เพราะฉะนั้นถ้าอยู่มากับ Deutsche Bahn นั่งก็โชว์ตั๋วเขาอะไรเงี้ยก็ลดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วมันมี all the possibility ที่คุณจะ get ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ discount
นี่นะครับ ตั๋วมันจะรวมไอ้ multimedia guide ด้วย แล้วก็มีหลายภาษาเลย เอฟ ซี เนี่ยครับ เขาจะให้อันนี้มาเลย
ดีใจมากเลยนะที่ได้พา เอฟ ซี มา ถ้าปกติมาเที่ยวปกติเอ็ดไม่มาอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว แต่ว่าพอดีเออเอ็ดว่าคิดว่า เอฟ ซี ในช่องน่าจะสนใจนะ ก็เลยพามาดู
อันนี้นะครับคือ founder คนซ้ายมือนะครับ คุณฟาร์ดินานด์ Porsche แล้วขวามือก็เป็น เหมือนทายาทนะครับเฟอร์รี่ Porsche ทำให้คนที่ทำให้แบบว่าบริษัท Porsche เนี่ยไปไกลเนาะก็คือก่อตั้งในปี หนึ่งเก้าสามหนึ่ง นะไทม์ไลน์ที่สำคัญเขาจะเล่าให้ฟังว่าอย่างเงี้ย หนึ่งเก้าสามเจ็ด ก็ที่ฮิตเลอร์เขาสั่งให้ผลิตรถเพื่อมวลชนนะครับ ชื่อแบรนด์ว่า Volkswagen Volk เนี่ยแปลว่าประชาชน Wagen แปลว่ารถใช่ไหมครับ ก็รถให้สำหรับประชาชนไอ้รุ่นที่ผลิตมาก็คือรุ่นที่ดังมาก ก็คือรุ่น The Beetle นะรถเต่าอะรุ่น หกสิบสี่ เนี่ยรุ่นเนี่ยเป็นรุ่นต้นกำเนิดดีไซน์ของ Porsche ในปัจจุบันนะถูกดีไซน์รุ่นนี้ในปี เออหนึ่งเก้าสามเก้าตอนนี้ธุรกิจกำลังจะจะไปได้ดีมาใกล้ๆเริ่มต้นสงครามก็มาทำรถถังแทน พอทำรถถังแพ้สงครามในปี หนึ่งเก้าสี่ห้า ใช่ไหมสงครามโลกครั้งที่สอง นางก็เป็น prisoner of the war in ฝรั่งเศสนะครับ ก็คือเป็นนักโทษในสงครามเนาะตายในปี หนึ่งเก้าห้าหนึ่ง นะครับ และประวัติของลูกก็คือเหมือนตอนที่พ่อเขาติดคุกในปี หนึ่งเก้าสี่หก ใช่ป่ะ นางก็ได้เป็น ซี อี โอ ก็คือเป็น take all responsibility เห็นไหม ก็สรุปไว้ได้ดีนะ ใครอยากเข้าใจแบบอะไรง่ายๆ ที่แบบในเวลาที่แบบอย่างเอ็ดไม่ได้อ่านมาก่อนเนี้ยเอ็ดดูประมาณ ห้า นาทีก็เข้าใจแล้วว่าเออบริษัทความเป็นไปความเป็นมายังไง บริษัท Porsche เนี่ยเปิดมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ใช่ไหมก็ สี่สิบ ปีให้หลังมาก็กลายเป็น Public Limited Company ก็หรือว่าเข้าเข้าสต็อกกันนะ เป็นเขาเรียกอะไรมหาชนเนาะภาษาไทย อะไรประมาณนี้ เก้าหกสี่ เขาสร้างไอ้ตัวรุ่น เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่เป็นรุ่นที่แบบทุกคนอยากได้เนาะเออประมาณนั้น
นี่นะครับเรากดเลขของ
รถเข้าไปอย่างเงี้ย มันก็จะอธิบายเป็นมีหลายภาษานะครับ
อันนี้เป็น First Porsche Design นะ เอฟ ซี ปังมะ อันนี้บรรยากาศข้างในนะครับ ถามแล้วนะเขาเอ่อฟิล์มได้หมดทุกอย่างเลยนะครับ มามันก็จะเริ่มตั้งแต่อีแก่สุดนะคะ ตัวแรก แล้วก็พัฒนามาเป็นรุ่นนี้ อีดอกก็ดูอลังการอยู่ดีปะเลิศอะอีดอกอันนี้เท่มาก มันเป็น Fire Truck นะครับ เหมือนรถดับเพลิงอะอีดอกแรงมากดูดิเห็นปะมีไอ้ที่ช่วย ตัวเนี้ยโหแม่งผลิตทุกอย่างเลยแทรกเตอร์ยังทำเลย เอฟ ซี ดูดิ เอสว่ารถ Porsche สมัยก่อนมันแบบมันมีความน่ารักกว่า สมัยนี้เนาะเก๋ดีอะดูดิ เนี่ยครับ Porsche im Zweiten Weltkrieg เหมือนประมาณว่า เออ มันก็มี translation นะ ว่า Porsche ในสมัยสงครามโลกครั้งครั้งที่สองนะครับ ก็เขาเป็นบริษัทผลิตรถถังไปอีกอีดอก <laughs> เหมือนฮิตเลอร์สั่งเนาะใครจะมาต้านตัวนี้นะครับ ตัว Type หกสิบสี่ เนี่ย น่าจะเป็น Porsche เหมือนโมเดลตัวแรกนะครับ ที่เป็น inspiration ของตัวต่อๆไปในปัจจุบันเนาะมันเป็นโปรเจกต์ที่เขาจะเดินทางจากเบอร์ลินไปโรมนะครับ อย่างที่เอ็ดบอกนะครับว่าพวกของ high-end อะไรเงี้ย ส่วนมากที่เขาขายอ่ะเขาขายแบบเขาขายแบรนด์เขาขาย marketing เขาขาย history เพราะฉะนั้นเวลาเราจะซื้อของอะไรที่mark up ราคาไปขนาดเนี้ย เราควรแบบเสพเรื่องประวัติความเป็นมาศิลปะอะไรเงี้ยไอตัวนี้นะครับ สามหกศูนย์ มันเหมือนจะเป็นตัวแบบรถแข่งละ เป็นตัวแรกละที่ออกแบบโดยลูกชายนะครับ คุณเฟอร์รี่ Porsche นะ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เนาะนี่นะครับไอ Porsche สามห้าหก ตัวแรกเลย ที่เป็นคูเป้แล้วก็ Cabrio นะครับ Sportcar สวยงามอลังการจึ้งมาก เอฟ ซี รุ่นนี้นะครับ เป็นรุ่นที่ consider ว่าเป็นตัวพ่อของ เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับ สีเขียวแบบ Racing Green สวยมาก นี่เป็นรุ่น เก้าศูนย์สี่ นะครับ ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่อะมันดูแบบอวกาศนิดนึงโหดูแต่ละตัวเดี๋ยวดูตรงนั้นดิ especially ตรงนี้มัน colorful มันน่ารักมากเลยอะ เอฟ ซี ดูดิ สีชมพูโห คันนั้นน่ะแต่ชอบสีฟ้าข้างหลังมากกว่า รถเต่าเนาะ น่า <laughs> รักว่ะ ตัวเนี้ยน่ารักสุดเลยอะ เอฟ ซี มันเป็นรถแข่งที่แบบว่า เขาบอกว่าถูกผลิตแค่ ยี่สิบเอ็ด คันในโลกนี้นะครับ คือมันน่ารักมากอะดูดิ อีดอก โอ้ตัวนี้สีแบบเปรี้ยวมาก Spider นะครับ เป็น strongest racing car of all time ดูมีความเป็นรถรถถังมากเลยอะ Die Hard ดูดิ โด อันนี้ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera นะครับ Racing โอ้โห ดูดีอะมันมีความเป็น Porsche เนาะทรงมันแต่ตรงข้างหลังดิ ดูเป็นแบบมีความเป็นมีปีกอะเออ มีความเป็นวิกตอเรีย มันดีว่ะ แล้วพ่อเด็กนั่นล่ะ ว่าไง เอาไงดี เอฟ ซี มันเป็น เก้าหนึ่งหนึ่ง ที่แบบว่ามีความเร็วนะครับ ก็คือพัฒนามาจากเอ่อ เก้าหนึ่งหนึ่ง ก็ชื่อเรียกว่า Carrera นะครับ มีความเป็นอย่างนี้ แล้วก็มีหางด้วย Carrera นี่ เท่ว่ะ เปรี้ยว ชอบตัวนี้มาก ชอบสีนี้มากเลยอะตอนนี้ไม่รู้เป็นไรดูดิ โคตรสวยเลย มันจะมีเป็นปีเป็นปีไปเนาะ การพัฒนาของเขาเนี่ยปี แปดสิบ คันนี้ดูตลกตลกว่ะ ล้อมันสูงสูงไงไม่รู้อะอ๋อรู้ละทำไมมันต้องสูง เพราะว่ามัน crosses Africa Desert นะครับ ล้อมันก็เลยต้องสูงสูงอย่างนี้ นี่ปี เก้าสิบ เขาทำ Carrera สอง มานะครับ ให้ฟิตกับ condition ของถนนนะครับ ที่เยอรมันแล้วก็ที่อเมริกานะครับ ก็เก๋ เฮ้ย อันนี้ไม่รู้คือไอ้ Mercedes เป็นรุ่น อี ห้าร้อย อ่ะ ถูกผลิตโดยบริษัท Porsche นะครับ เท่ว่ะ มันเท่ตรงนี้อีดอก <laughs> Porsche ทำให้ตำทำรถให้ตำรวจด้วยปกติรถตำรวจเยอรมันเขาจะใช้รถของ Mercedes นะครับ ของ บี เอ็ม ดับเบิลยู แต่อันนี้ก็คือแบบ Porsche Polizei เลิศ Federal State of Baden-Württemberg เป็นเหมือนแบบตำรวจจราจรอะไรเงี้ย บนไฮเวย์มึงเปรี้ยวมากใครจะมาสู้วะ First Cayenne นะครับโหดู engine ข้างในดิ เอฟ ซี ชอบความปีกอะปีกวิกตอเรีย ผู้ชายก็ชอบปีกนะ เห็นไหมทำมาเป็นแบบว่า <laughs> เนาะแมนแมนเตะบอลกันดีดอก รถ Sportcar ก็มีปีกนะจ๊ะ ทุกคนอยากมีปีกค่ะ โห ตรงเนี้ยจึ้งทุกคันเลยอะ เอฟ ซี วิคันนี้เท่มากเลยอะ มึงจะขับยังไงวะบนถนน <laughs> คนไม่มองให้ตบ รถคันนี้นะครับ เก้าหนึ่งหนึ่ง Carrera S นะครับ ผลิตในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ แต่เขา redesign โดยเป็น First Work ของ Ferry Porsche นะครับ ก็คือ ซี อี โอ คนที่สอง ลูกของคุณเอ่อ Ferdinand Porsche นะครับ เป็น First Work Car ของเขา ก็เพิ่งเอามา redesign ในปี สองพันสิบเจ็ด สวยเท่นำสมัยแล้วก็มีความแบบวินเทจนะครับ สีที่เขาเอามาใช้มา paint นะครับ ก็คือสี Irish Green มีความเป็น Rolex อะเราชอบสีนี้มากเลยอะสวยสุดๆ Porsche Boxster Spyder นะครับ เป็นแบบรุ่นที่ light ที่สุดที่เป็นใช้งานบนท้องถนนที่เป็น Sportcar นะครับ อืม เก้าหนึ่งหนึ่ง Sport Classic สีขาวเนาะ ใช้คู่กับเคลลี่สีขาวไซส์ยี่สิบห้า มันจึ้งจริงๆ จะมีชื่อรุ่นให้ลองเสียงนะครับ เนี่ยเด็กน้องเด็กมันก็เหยียบนะ มันก็จะมีเสียง แค่ยิ่งจัด วันนี้คือที่หนึ่งนะครับ ดอก อินฟูตัวจริงมาแล้วค่ะ แพ้ละเอ็ดดี้อุ้ยอุ้ยอุ้ยมีสะดุดด้วยมีสะดุดด้วย ชุดชุดไม่ได้เข้ากับสถานที่เลยครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับวิดีโอพาชม Museum Porsche ของเอสนะครับ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์ความรู้ความบันเทิงไม่มากก็น้อยนะครับ ใครชอบวิดีโออย่างนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Eddy Voyage สามหกห้า ด้วยนะครับ อย่างที่บอกไปว่ามี plan ว่าจะกลับเมืองไทยในเดือนตุลานะครับ ถ้าใครมีงานสปอนหรือมีสินค้าอะไรติดต่อมาได้นะครับ ยินดีมากๆเลย วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ชาว
รับงานเอ็นค่ะ ติดต่อพรีเซนเตอร์สาวสวยได้ตามที่อยู่ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย